โหลนรวงดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ วันนี้ออกไร่ออกนานะครับวันนี้ มาติดตามท่านพี่กันหน่อย ไม่ใช่ท่านพี่ครับท่านน้อง แต่เป็นลูกพี่ครับ คนดังคนดัง โอ้ ลมแรงจัดครับนี่ ท้องนาอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้โอ้ ปรับจอบปรับจอบเสียปลายครับ เออ วันนี้ เช็คอินนะครับ วันนี้อยู่นะ หน้า ท้องทุ่งนาแห่งนี้ครับ อยู่ที่บ้านสำโรงครับตอนนี้ บ้านสำโรงครับผม ตำบลหนองสนิทครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ มาตามติดเสียปลายกันหน่อยครับวันนี้นี่ เสียปลายบอกว่าเดี๋ยวมีทีเด็ดโชว์ครับวันนี้ รถไถซิ่งครับ ระดับรถไถซิ่งเมืองสุรินทร์เลยนี่ ทีเด็ดจอมพระเลยเขาว่าอย่างนั้นครับนี่ จัดจานยานสำโรงครับคันนี้ แหมดูผ่านเขา สีเหลืองครับ ดูมีถังลมด้วย สังเกตครับเนี่ยบนร่มครับมีถังลมด้วยครับ ท่อหูด อู้ท่อนี้น่าจะสามนิ้วนะ แอล สามหกศูนย์แปดครับคันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด หรือว่ารุ่นสามหกแรงม้าครับ ตอนนี้ผมอยู่กับช่องคนดังครับนี่ฝากด้วยนะครับ โชคทวีศรีเกาะครับนี่อู้คนดังคนดังคนดัง จัดจานยานอำเภอจอมพระครับในช่องนี้ไม่ธรรมดาครับผม ฝากช่องน้องชายด้วยครับ โอ้ผมเองผมก็ อ่า มีความคืบหน้าหรือว่าความเติบโตทางด้าน YouTube ก็มาจากน้องชายคนนี้นะครับนี่ โอ้สำหรับส่วนตัวของผมเองนี่ก็ ไม่มีความรู้นะครับผมไม่มีประสบการณ์ ถือว่าเริ่มจากศูนย์เลยครับ ในเรื่องของการทำช่อง YouTube นี่ ผมก็ได้น้องชายคนนี้นะครับนี่เป็นที่ปรึกษาครับนี่ เขาได้อ่า ให้ทั้งคำปรึกษาให้ทั้งคำแนะนำครับ มาจากน้องชายคนนี้เลยนี่ แกค่อนข้างที่จะเก่งนะ ในเรื่องทางด้านโซเชียลครับทางด้านโซเชียลทางด้านแอปพลิเคชัน ทางด้านข้อมูล ทางด้านเทคโนโลยีครับนี่ รู้จักในนามแถวนี้ก็คือช่างปลายครับ นี่ช่างปลาย หรือว่าช่อง YouTube โชคทวีศรีก่อครับนี่อู้มาตรฐานครับนี่น้องชายคนนี้ และช่องของแกก็ค่อนข้างที่จะ มีสาระความรู้ครับเนื้อหาสาระต่างๆครับมากมาย โอ้ฟังเสียงต้องโหดมาก แต่ตกแต่งมาเยอะมากครับนี่ ดูการไถครับโอ้ ไถกลบตอซังครับไร่ละสองร้อยบาทถ้วนครับตอนนี้ ไถกลบตอซังเตรียมที่จะหว่าน ถั่วพระครับหว่านถั่วพระนะอันนี้ไถกลบตอซังไว้ก่อน แล้วก็ท้ายจากนี้ก็คือ มาหว่านถั่วครับหว่านถั่วเสร็จแล้วก็จะมาปั่นนะ ถามช่างปลายแล้วว่ามาปั่นในสองร้อยยี่สิบนะ พี่น้องเขตนี้ทำไมรับจ้างถูกจังครับ ผมว่าถูกนะนี่ปั่นสองร้อยยี่สิบครับ ไถเปิดเฉยๆนี่สองร้อยบาทครับ ไถเปิดเฉยสองร้อยบาทนะพอตอนมาปั่นโรตารี่นี่สองร้อยยี่สิบครับ อันนี้คือราคา การทำงานของเขตนี้โซนนี้นะครับนี่เสร็จ ตำบลหนองเสด็จครับ ตำบลหนองเสด็จอำเภอจอมพระอยู่บ้านสำโรงครับตอนนี้ ออกมาจากหมู่บ้านก็เป็นกิโลครับนี่ท้องทุ่งนากว้างมากเขตนี้ นะครับ อ่ะ พูดถึงเรื่องช่องของเราต่อครับ ทางด้าน โชคทวีศรีเกาะนะครับหรือว่าช่างปลาย ในช่อง YouTube นะโชคทวีศรีเกาะ เนื้อหาสาระในช่องของแกนี่โอ้มาตรฐานครับ เต็มร้อยแน่นอน นะครับ แกเป็นช่างนะเป็นช่างโดยตรงนะครับ นะช่างปลายนี่ทางด้านโดยเฉพาะอา ตระกูลคูโบต้านี่แกเป็นทุกอย่างนะครับ นี่คูโบต้านี่แกเป็นช่างนะพี่น้องช่างปลายนี่ เรื่องรถไถนาหรือว่าเรื่องรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านี่แกค่อนข้างที่จะเซียนนะ แกทำก็หลายอย่างครับ เห็นลง YouTube ก็คือ อ่าเป็นสปริงเนาะเรียกว่าอะไรนะ สปริงการอ่า กาวนาหรืออะไรสักอย่างนะครับ ทางด้านพวกเขานะเขาเป็นช่างนะเขาค่อนข้างที่จะสปริงการอ่า กาวนาหรืออะไรสักอย่างนะครับ ทางด้านพวกเขานะเขาเป็นช่างนะเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้นะ เรื่องปั๊มเรื่องอะไรดีเซลนะครับนี่ ติดตามในช่องยูทูบของน้องแกได้เลย โชคทวีศรีเกาะครับ นี่ ไม่ธรรมดาครับเข้ามาดูได้เลยครับไม่ได้โม้ครับของแท้ของจริงครับนี่ อันนี้เป็นรถไถของเขาเองนะนี่ รับจ้างวันหยุดครับนี่เสาร์อาทิตย์ แต่ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ ทางปลายนี่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ น่าจะ ชั้นปวสหรือเปล่าปวสปีสองนะ เป็นรายการชีพพัดตุ่ม โอ้ติดตามได้ครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอยไถหน่อย นี่เลยนะครับ แกตั้งผานนี่มาฐานมากครับ การทิ้งดินการอู้ถือว่าลึกน้ำนี่ ลงไปประมาณสัก ยี่สิบเซนได้ครับยี่สิบกว่าๆเลยครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ อู้ เอาแต่สีสันของผานนี่ก็จิตจัดแล้วครับ โอ้ มาฐานมาฐาน ไรละสองร้อยบาทถ้วนครับ นี่คือราคาหน้างาน ราคารับจ้าง มีเสาร่มด้วย พร้อมท่อ น่าจะสามนิ้วครับท่อนี่ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ต้นแบบนี่ต้นแบบของล้อหลนก็มาจากน้องชายคนนี้แหละครับนี่ ผมก็มีแนวทางในการทำ YouTube ครับ เริ่มจากศูนย์ครับพี่น้อง ผมนี่เริ่มจากศูนย์นะ เริ่มจากศูนย์จากที่ว่า ไม่มีข้อมูลความรู้ใดๆเลย นะครับ ไม่มีประสบการณ์ความรู้ใดๆเลยทางด้าน โซเชียลนะครับ ผมนี่ค่อนข้างที่จะไม่มีความรู้เลยก็มีน้องชายคนนี้นะครับนี่ ที่คอยคำแนะนำนะเรื่องทางด้าน การทำคลิปถ่ายคลิปครับทำ YouTube โอ้ ถือว่าแก นี่ครับ คนที่เขาช่วยเราคนที่เขาดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขาครับ มาตรฐานครับนี่ช่างปลายช่างปลาย ช่อง YouTube โชคทวีศรีก่อนนะครับน้องฝากด้วยครับนี่ สาระความรู้เยอะแยะมากมายแน่นอน ครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ทางด้าน เอฟ ซี ล้อหลนแล้วก็ เอฟ ซี ของด้านน้องชายด้วยนะครับโชคทวีศรีเกาะ นะครับฝากด้วยนะครับผมช่วยสนับสนุน ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ทั้งสองคน ลูกหลานคนบ้านเราครับนี่ลูกหลานนะ คนจอมพระ ด้วยกันครับ ปลายก็เป็นคนสำโรงครับ โอ้ พามาทานความติดตามการไถนานะครับนี่ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จครับ ชาวไร่ชาวนาก็จะหว่านพืชหว่านถั่วครับตอนนี้ อันนี้ลงถั่วพระนะนี่ จะลงถั่วพระครับ ไถไปก่อนแล้วก็มาหว่านครับหว่านเสร็จแล้วก็มาปั่น อันนี้คือเอาจริงนะพี่น้อง ไม่เอาจริงเลย เก็บเมล็ดถั่วได้ขายครับช่วงก่อนจะเริ่ม ลงหว่านข้าวนี่ก็จะเก็บเมล็ดถั่วขายครับ ค่าราคาแพงนะถั่วพระนี่ รอยไถครับมาตรฐานมากรอยไถครับมาตรฐานมากครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ พามาชมพามาติดตามผลงานนะครับนี่ น้องชาย ฝากพี่น้องมาเราด้วยครับช่วยสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจอ่าลูกหลานคนมาเราด้วยครับนี่ ทางด้านทั้งสองช่องเลยทางด้านช่องของน้องแกนะครับก็ โชคทวีศรีเกาะนะครับ แล้วก็ช่องของผม รอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ฝากพี่น้องบ้านเราด้วยฝากอ่าน้องแม่แซมซ้ายโสมให้นะครับ แซมซ้ายโสโพรงนะครับผม ท่านอ่าน้องปลายนะครับแล้วก็แซมซ้ายโสกลางมาให้ครับผมแต่ชานของรอโหลนนะครับลูกหลานพี่น้องชาวบ้านนะ ชาวตำบลชาวอำเภอจอมพระของเราครับฝากด้วยครับพวกผมก็ ไม่มีความรู้ใดๆครับนี่ มีแค่ความมุ่งมั่นและตั้งใจครับ ที่จะถ่ายทอดนำเสนอผลงาน ในการทำช่อง YouTube ครับนี่ฝากด้วยนะครับ พี่น้องคนบ้านเรา พี่น้องชาวอำเภอจอมพระพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ และบ้านใดเดินเคียงครับพี่น้องชาว YouTube ชาว Facebook ทุกท่านด้วยนะครับผมฝากให้กำลังใจพวกผมทั้งสองคนด้วยนะครับ ทางด้านช่อง YouTube รอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับแล้วก็ช่องของน้องชายคนนี้ครับเสียปลายโชคทวีศรีเกาะนะครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ